สวัสดีจ้าข้าวจี่มาแล้วจ้า
ข้าวจีไหนมาดูเท้า <laughs> ดูหน้าหน่อยดิ ไปทำอะไรมา เอา พี่จี ดูดิเนี่ย หันหน้ามา โอ้สู ไปขุดอะไรมาดูตีนดิดูหน้าดิ ดูตีนดิดูหน้าดิ ฮะ ดูตีนดิดูหน้าดิ ดูหน้าดิ ดูหน้า <laughs> จี
หันหน้ามา จี จีจีหันหน้ามาหน่อยจีว้ายจมูกทำไมดำแบบนั้นอ่ะตีนด้วย ไปทำอะไรมา ฮะ ไปทำอะไรมา
นั่งลงนั่งลงเออ ไปสัมภาษณ์ข้าวจีกัน ข้าวจีไปทำอะไรมาหันหน้ามาทางนี้ จะไปเที่ยวไหมอ่ะจะขึ้นรถไหม
ไปทำอะไรมาจมูกทำไมดำ อืมจีไปขุดดินมา จีไปหาหนูมาครับพ่อแม่พี่น้อง จมูกก็เลยเป็นสีโจนโจน ตีนก็ดำเดี๋ยวจะไปล้างตีนอยู่นะครับ ใช่
ดู เอ้ยแต่ละมือแต่ละเว้น แล้วเกิดมาสีขาววะนี่ หืมเฮ็ดหยังก็เห็นสัตว์ตัว ฮะ เกิดมาตัวสีขาว หืม ดู แกนี่ตัวใหญ่พี่เขาก็เลยกลัว แต่จริงๆเป็นน้องสุดท้อง น้องสุดๆของพี่พี่จอนเลยนะเนี่ยดูจมูกดิ โอ้ย อุกอังเอ้าแน่เนาะดูเมืองตีนมันนี่ เดี๋ยวไปล้างตีนเลยนะ ถ่ายคลิปเสร็จแล้วไปล้างตีนเลยนะเข้าใจไหม
อืม ก็ไปขุดหาหนูมาได้กลิ่นหนูก็เลยไปขุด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 แล้วไม่ได้ดูว่าหูดังมันดำอ่ะ จนมาเห็นกับตา จนพระใจมาเจ็บ
ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ ทำไมทำฟันแบบนั้นล่ะ ยิงแค่วทำไม <laughs> จีไหนดูตีนเนี่ยโอ้ยแต่ละมือแต่ละเว้นเนาะ กับอย่างหนึ่งกับอย่างหนึ่ง วิรกรรมนี่ ข้าวจีนะเป็นหมาที่ดื้อเหมือนกันนะพี่พี่ ดื้อเงียบอะดื้ออีกแบบหนึ่ง แต่ไม่ชอบไม่ชอบเอาตีนจุ่มน้ำแต่ชอบเล่นขี้โคลน เอาเบิ้งเอาเลิศ ดูนี่ ไม่ชอบเอาตีนจุ่มน้ำพี่แผนอะ ชอบเอาตีนจุ่มน้ำชอบควัดน้ำขึ้นจากกะละมัง แต่ไม่ชอบเล่นขี้โคลนแต่ข้าวจี่ไม่ชอบเอาตีนจุ่มกะละมังแต่ชอบเล่นขี้โคลนอ้าวสองพี่น้องนี่ คนละขัวเลยเนาะ
ไปแล้วเด้อครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบเด้อครับ โดยไปล้างตีนก่อนแป๊บหนึ่งเด้อ ไปล้างหูดังก่อน เฮ้ย มันแห้งหมดแล้ว ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย